อ่า เป็นความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ครับผม คือที่ประมาณว่าแฟนกับ ข แฟน แฟนแม่น่ะ คือประมาณว่าโทรคุยกับน้องสาวอยู่ประมาณว่าช่วงหนึ่งว่า "เธอมาเอาพี่สาวเธอไปเลยนะ ฉันดู ฉันไม่ดูแลแล้ว" อะไรอย่างเงี้ยครับ แม่คง คงแบบว่าได้รับความรักที่ ที่ไม่ค่อยได้ ได้ ได้ค่อยมีใครปฏิบัติกับแม่ อะไรอย่างเงี้ย
เจ้านกกาเหว่าเอ๋ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก
คือพอทราบมาเป็นระยะ ๆ อยู่แล้วว่า อ่า แม่ แม่เริ่มมีอาการป่วย เพราะมันจะเป็นอาการแรกเริ่มอะครับ อาการหลงลืม
อืม
ลืมวัน ลืมเดือน ลืมเวลา ลืมสถานที่ จะเริ่มแบบถามคำถามเดิม ๆ ซ้ำ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ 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 เอ่อ พอ พอทราบมาเป็นระยะแล้ว ก็ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าวันนี้จะมาถึงว่าแม่เราจะเป็นหนักหรือเปล่า เพราะว่า อ่า เรา เราจะไม่อยู่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้ครับ ก็คือจะไปๆ
อืม
มา ๆ แม่จะอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
แต่ว่ามาหนักช่วงโควิด มาหนักจริง ๆ ช่วงโควิด แล้วก็มา มารู้ว่าอาการที่แม่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ก็คือการดำเนินชีวิตอะครับ
อืม
การดำเนินชีวิตก็คือมา มารู้ช่วงที่แม่มาเมืองไทยตอนที่คลายล็อกดาวน์ครับผม
อืม
ก็คือแม่มีกลิ่นตัวเหม็นแบบว่าสกปรกมอมแมมอะครับผม
อืม
แฟนเขาไม่ได้อาบน้ำให้เลย
แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยพาแม่มาดูแลเองหมดเลยใช่ไหมคะพี่
อ่า ยังครับ แม่ก็ยังอยู่กับแฟนอยู่ เพราะว่าแม่อะอยู่ อยู่ภายใต้การดูแลของแฟนเขาอะครับผม
อืม
ก็เลย เรา เราแค่ไป ไปหา ไปมาหาสู่ครับ เราก็มีความกังวลใจมากในระดับหนึ่ง ก็มีการพยายามที่จะติดต่อโรงบาลเพื่อจองคิว เพราะว่าโรคเนี้ยมันไม่ใช่อยู่ดี ๆ จะ จะเข้าไปได้เลย ก็ ก็พยายามค้นหาข้อมูลอยู่ครับว่า อาการที่แม่เรากลัวน้ำเหรอ ทำไมแม่เราไม่อาบน้ำ อย่างเงี้ยครับ ก็พยายามหาข้อมูลหลาย ๆ อย่าง เราก็ยังไม่ได้ประสบพบเจอกับตัวเอง มันก็มีความ blank ๆ อยู่หน่อย ๆ หนึ่งอะครับผม
จนสุดท้ายเนี่ยคุณหมอบอกว่าคุณแม่เป็นเป็นโรคอะไรคะ
อ่า เป็นความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ครับผม ก็โชคดีหน่อยที่ว่าน้องสาวแม่อยู่ต่างประเทศเหมือนกัน อยู่ออสเตรเลีย แต่ว่าอยู่คนละเมือง แม่จะอยู่ เอ่อ Brisbane แม่จะอยู่ Brisbane ส่วนน้าสาวก็คืออยู่ เอ่อ Brisbane ก็เลย ก็เลยเขาก็มีความระหองระแหงกันอยู่ที่ ที่ประมาณว่าแฟนกับ ข แฟน แฟนแม่น่ะ คือประมาณว่าโทรคุยกับน้องสาวอยู่ประมาณว่าช่วงหนึ่งว่า "เธอมาเอาพี่สาวเธอไปเลยนะ ฉันดู ฉันไม่ดูแลแล้ว" อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเมื่อ เมื่อ สอง ปีที่แล้วครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เขากับแฟนแยกทางกัน ก็เลยได้มาอยู่กับน้องสาวเขาครับ ผมรู้สึกว่า เรา เราเห็นภาพเวลาที่โทรหาแม่ วิ เวลาที่เราวิดีโอคอลอะครับ เรารู้สึกสงสารแม่ รู้สึกเข้าใจน้าด้วยว่า น้าดูแลก็ทำงานด้วยไปด้วย อย่างเงี้ยครับ รู้สึกเหนื่อย ก็อาจจะดูแลได้ไม่เต็มที่ เราก็เลยตัดสินใจขอ ขอแม่มาอยู่ด้วยกับเรา อย่างเงี้ยครับ เรา เราอดสงสารแม่ไม่ได้ เห็น เห็นสภาพ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าผมก็มีการสังเกตแม่ตัวเองเนาะ สังเกตพฤติกรรมแม่ตัวเองว่า อ่า คุณแม่จะทำแบบไหน เป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยครับ ก็มีการแนะนำพาเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อย ๆ บ่อยครั้ง วันไหน คือต้องอยู่ใกล้ชิด แต่ถ้าไม่ทันเวลาตื่นเช้ามา เพราะว่านอน นอนอยู่คนละห้องอะครับ แต่ว่าห้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย ก็ถ้าเรามาทันเราก็พาแม่เข้าได้ แต่ว่าวันไหนที่เราตื่นสายหน่อย หรือแม้ เวลาที่แม่แบบกินอาหารที่มัน มัน มัน มันถ่าย หรือว่ากินน้ำเยอะ อย่างเงี้ย แม่ก็จะปวดแต่เช้าตรู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะหาห้องน้ำไม่เจอ เอ่อ สมองประมวลผลไม่ทัน ก็อาจจะ จะปล่อย ปล่อยบริ บริเวณห้องเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเวลา เวลาอยู่หน้าบ้าน ผมนั่งทำงานที่บ้าน ใช่ไหมครับ ข ขายของออนไลน์เนาะ เวลาเผลอ ๆ แม่ก็จะแอบไปปล่อย ปล่อยหน้าบ้าน อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า แล้วเราเวลาที่เราพูดกับแม่ แนะนำกับแม่ ใช่ไหม เราก็เคย เคยขึ้นเสียง เคยอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าการพูดดังหรือการพูดแรงอะ แม่จะไม่ค่อยรับ สมองแม่จะยิ่ง ยิ่ง ยิ่งการประมวลผลยิ่งยากขึ้น แล้วก็ตอบสนองยาก แต่ว่าเวลาที่เราพูดดีหรือ หรือพูดเพราะ ๆ กับแม่เนี่ย แม่จะตอบสนองดีขึ้น แต่ว่า แต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็ว หรือว่าไม่ได้ ไม่ได้เป๊ะ ๆ แต่คือค่อยเป็นค่อยไป อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้เราใจเย็น แล้วก็ฝึกความใจเย็นด ของเราด้วย แล้วก็มีการ มีการแบบว่า อ่า แฟนคลับหรือคนที่ชื่นชมแม่ ชื่นชอบแม่ อย่างเงี้ยครับ เข้ามาดูคลิปก็ ก็จะมีแนะนำบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นบางคอมเมนต์ทำให้เราแบบว่า เออ มีกำลังใจในการดูแล มีกำลังใจในการที่จะพูดกับแม่ไพเราะ อย่างเงี้ย รู้สึกว่า เออ แฟนคลับเขาชอบ อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าจะมีคลิปหนึ่งที่แจ้งเกิด ก็คือที่ ที่คนรู้จักเป็นวงกว้าง อ่า TikTok ดัน ก็คือคลิปที่แม่ลืมถอดรองเท้า ก็คือเป็นจุดเปลี่ยน
ใช่
เป็นจุดเปลี่ยนที่ ที่ทำให้หลาย ๆ คนรู้จักครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะตวาดแม่อยู่ด้วย แล้วก็เหมือนบางคนเขาก็จะ บางคนเขาก็เข้าใจว่าคนที่ดูแลแม่เนี่ย มันจะเป็นใน เป็น เอ่อ ดูแลแม่ในลักษณะโรคแบบเนี้ย มันจะเป็นคนค่อนข้างที่จะมีอารมณ์บ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่วันนั้นก็ถามว่ามีอารมณ์ไหม ก็มีอารมณ์นิดหน่อย แต่ว่าก็บางคนก็ให้กำลังใจ บางคนก็เข้าใจ บางคนก็อาจ เอ่อ บอกว่าพูดกับแม่ดี ๆ หน่อย อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยน้อมรับคำติชมต่าง ๆ มา มา มาทำให้ถ่ายคลิปอื่น ๆ อะครับ มัน มันดู ดูน่ารัก ดูดีขึ้น แล้วมันก็ออกเป็นภาพแบบนั้นไปอะครับ
อืม มันมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าแบบมันยากจังเลย หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่?
มีแต่ช่วงที่รู้สึกว่าการดูแลอย่างอื่นน่ะ เรา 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 เรารู้สึกดี เรารู้สึกแฮปปีนะ เพราะเราได้รู ดูแลแม่ เราได้ตุ ได้ตอบแทนแม่ แต่ที่ ที่จะมีนิด ๆ หน่อย ๆ ก็คือเวลาที่ เวลาที่แม่ เข้าห้องน้ำไม่เป็น หรือว่าเข้าห้องน้ำเองไม่ได้ แล้วก็ปล่อย ปล่อยปัสสาวะเอง หรือปล่อยถ่าย อ่า ปล่อยอุจจาระ อะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นในอารมณ์นั้นมากกว่า แต่ถ้าแม่ แม่ปล่อยอุจจาระลงชักโครก แต่ไม่ได้กดอะ อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ เรา เราพอได้อยู่ แต่ว่าเรา เราจะรู้สึกแวบแรก อะไรอย่างเงี้ยครับ จะมี มีรู้สึก เฮ้อ นิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอเวลาผ่านไป เวลาแม่กลับมายิ้มให้เรา แม่กลับมาหัวเราะให้เรา เราก็รู้สึกกลับมาเป็นปกติดีขึ้น อย่างงี้ครับ ตื้นตันมาก ๆ รู้สึกดีใจ ตื้นตัน เป็นสิ่งที่ไม่เคยได้รับ แบบ แบบนี้มาก่อน
อืม
อืม มันมันมันเยอะ
เกิดอะไรขึ้นคะ?
มันเยอะเกินไปในสิ่งที่เขา
เอาเป็นนั้นก็จะเป็นนะพี่
ในสิ่งที่กำลังใจเขาส่งมาให้ แล้วก็พยายามอ่านทุกคอมเมนต์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เราได้ดูแลคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็เหมือนแบบมีความสุขที่มีเราอยู่ ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราเป็นยังไงบ้างพี่?
ใช่ครับ รู้สึกว่าคุณแม่ดีขึ้น แล้วก็คุณแม่ก็อยากอยู่ใกล้ชิดเราตลอด เหมือนแบบแม่ไม่อยากไปไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เหมือนแม่ก็ผ่านช่วงการที่อยู่กับแฟนมาก็ไม่ค่อยดี แล้วก็มาอยู่กับน้า มาอยู่กับน้องสาวตัวเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไร แล้วเหมือนแบบว่ากลับมาอยู่กับเรา อย่างเงี้ย มันเป็นอีกมุมหนึ่งที่แม่ ที่ ที่เรารู้สึกได้ว่า แม่คง คงแบบว่าได้รับความรักที่ ที่ไม่ค่อยได้ ได้ ได้ค่อยมีใครปฏิบัติกับแม่ อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่านะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ดูแลก่อนหน้านี้ คือเขาก็จะปล่อย ปล่อยแม่ตาม ตามยถากรรมอะครับ ตาม ตาม ตามสบาย อะไรอย่างเงี้ย
พอเป็นแบบนี้แล้วเราดีใจไหมที่เราได้ดูแลคุณแม่ในช่วงระยะเวลาที่เขาป่วย หรืออะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมาก ๆ แล้วก็มันมีสิ่งดี ๆ เข้ามาเยอะแยะเลยครับ ในระยะเวลาเดือนกว่า คือไม่ว่าจะเป็น เป็นแฟนคลับใน TikTok อะครับ แล้วก็ วันนี้ก็มีคนแบบว่า จ้างรีวิว เอ่อ จ้างแบบว่าให้ไลฟ์สด อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เริ่ม เริ่มมี แล้วก็ข่าวสดติดต่อมา อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่า เออ มันดีเนาะ สิ่งดี ๆ มัน มันเกิดขึ้นกับเราแบบว่า ตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะถ่ายคลิปเพื่อให้ลูกแม่ ๆ คนอื่นอะ ได้เห็นว่า
น้ำไม่ต้องเดินเลย
ผมดูแลแม่ได้อะ
ไม่ต้องวางว่า
คือ
ไม่ต้องบอกว่า
คือแบบถ่ายคลิปลงแบบว่าเราไม่ คือทุกคนเป็นลูกเหมือนกัน แต่ว่าการดูแลแม่แต่ละคนน่ะ เข้า เข้าใจในบริบทของแต่ละคนนะครับ เราก็เลยอยากถ่ายเก็บไว้ว่า เนี่ย เรา เราเป็นตัวแบบในการดูแลแม่นะ คือ คือให้ลูกคนอื่น ๆ ได้เห็น โดย โดยที่เราไม่ได้ไปพูดให้ ให้เขาดูอะครับ เรา เราไม่ได้พูด แต่เรา เราทำให้เขาดูเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลย
อืม
เป็นจุดที่ว่า เออ กลายเป็นวงกว้างที่ ที่คนชื่นชมด้วย มัน มันเป็นความรู้สึกที่ ที่ดีเกิน เกินกว่าที่จะอธิบายว่าพูดยังไงดี อะไรอย่างเงี้ยครับ
แนะนำตัวได้เลยครับ
เอาละครับ
ชื่ออะไรครับ
คาร์ตา
เย็บ อายุ อายุเท่าไหร่ครับ
สองขวบ
ไม่ใช่ ห้ามพูด ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
เกิดปี
สอง
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เกิดปีศูนย์เก้านะ เป็นคนจังหวัดอะไร
ครับ โพทอง
จังหวัดอิหยัง
จังหวัดเพชรภูมิ
จังหวัด จังหวัด
เออจังหวัด
จังหวัดอะไรครับ
เพชรภูมิ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
อำเภอ
อำเภอเสลภูมิ
ตำบล
ตำบลโพทอง
บ้าน
บ้าน
บ้านอะไร
บ้านนาโพ
โอ้ เก่งมาก เก่งมาก ฮะ
นะนะ
เออ
ติดแต่ละนะ
เป็นอะไรครับ
ฮะ
ป่วยเป็นอะไร
เป็นสบายเตอร์ว่าแต่ว่า
เออ
นะ
เออ
เขาคือว่า
มีลูกชายกี่คน
ฮะ
มีลูกกี่คน
มีลูกสองคนปะนะ
มีลูกสี่คน
เอาว่าลูกสี่คน
พ่อแรกผู้หญิงสอง
พ่อแรก เอาผู้หญิงสอง
พ่อที่สอง
เอาพ่อที่สอง
ผู้ชายสอง
ผู้ชายสองเออดีแล้วล่ะ
เออ ดีไหม
เออดีดีดี
อืม
ดีดีแล้วเนาะ
เออ บอกรัก เอฟ ซี ด้วย
เอาหนังสือไปด้วยนะ
ใครอยากรู้ข้อมูลส่วนตัวมาดูคลิปนี้นะ
เออมา เออ
ไปแล้วนะ
เฮ้ยไปไป
มาไปด้วย
ไปไปแล้วกันมา
มา
ไปแล้วกันมาให้เขาเราเราไปเรา
เออ
ไปแล้วกัน
เออ เออ
ไปแล้วกัน
อ่ะ เดี๋ยวค่อยมานำตัวเพิ่มเติม
ไปแล้วกันไปแล้ว
เออ ไปก่อนก็ได้ครับ
ไปแล้วกัน ไปไปแล้ว
วางลงอันนี้บ่ต้อง
ไป
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ